ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสองพี่น้อง ก็เป็นประเพณี อีสานบ้านเฮาพี่น้องประเพณีสงกรานต์ นะครับเนาะ ก็ดีใจภูมิใจ กับพี่กับน้อง เอฟ ซี ที่เดินทางกลับบ้านกลับซองพี่น้อง นะครับผู้ที่ถึงแล้ว นะครับฮอดบ้าน ปลอดภัยแล้วก็พอใจดีเกียรติสำนักเกียรติอาจารย์ดีใจนำพี่น้องนะครับดีใจเป็นที่สุดพี่น้องนะครับเนาะนะครับ เหลือแต่ว่าอีก จำนวน นะครับ ที่กำลังเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเดินทางมาพี่น้องให้ระมัดระวังนะครับช่วงนี้รถหลายพี่น้องเอ้ยกลับบ้านกลับซองเฮา นะครับ ให้ระมัดระวัง นะครับการเดินทาง ให้พี่น้องตั้งใจตั้งสติพี่น้องนะครับเมาอยากขับนะครับ อยากหลับก็จอดนอนก่อนพี่น้องนะครับเนาะเอาความปลอดภัยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพี่น้อง ขอให้คุ้มครองปกปักรักษาผู้ที่สิเดินทางกลับบ้านให้อยู่รอดปลอดภัยอย่ามีอุบัติเหตุเพศภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปติดตามเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เด้อ พี่น้อง แนวทางวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้องกับบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับ แม่นบ่มากก็ยังปานกลางพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบสี่ได้พี่น้องเด้อวันที่สิบสี่เนาะ ใส่วันที่กันพี่น้องวันที่ วันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่สิบสี่วันจันทร์เด้อ วังหันลาวพัฒนาออกวันวันที่เก้าวันศุกร์พี่น้องไปออก โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปออกคักออกแน่ออกสิบเอ็ดคักคัก นะครับเมษายนนะครับสองห้านะครับ หกแปดนะครับ สองห้าหกแปด นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องเอ้ย นะครับวิ่งบนล่าง ตัวใดพี่น้องวิ่งบนล่างเนาะ เจ็ด เจ็ด กับ แปดพี่น้องเอ้ยเนาะ มันมาเจ็ดกับเก้าแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ของเราเจ็ดกับแปดพี่น้องประธานโทษเออ สร้างมันเถอะ เห็นไหมประธานโทษเด้อ เจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปดเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเนาะ นะครับแนวทางของเราสิเป็นยังไงพี่น้องนะครับตามตำราตามสูตรเราถ้าหลุดงวดหนึ่งเขางวดหนึ่งสลับกันได้พี่น้อง แนวทางของเราเป็นสั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่รู้สิเป็นไหน พี่น้องเอาไปพิจารณากันเอาเอง สำหรับเลขแนวทางเจ๊อ้อยก็บ่ธรรมดาคือกัน นะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งแนวทางเจ๊อ้อยจับคู่ก่อนสิไปเบิ่งจับคู่พี่น้องบ่เบิ่งเราหลุดซะก่อน แนวทางเราหลุดพี่น้อง หลุดก็เป็นตะเหลือใจพี่น้องหลุดก็เป็นตะขั้นแขวหลุดก็เป็นตะใจให้ หกหนึ่งหกสอง หกหนึ่งหกสอง หกหนึ่งหกสองพี่น้อง จัดระเบียบบ่ถือเล่าจัดระเบียบบ่ถือเลย นะครับเล่านี่จัดระเบียบบ่ถือพี่น้องมันต้องศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่ง ไปจังสันเด้ นะครับเขาจัดระเบียบบ่ถือ เอาไหม เจ้าไอ้ว่าเขาจัดบ่ถือจัดระเบียบบ่ถือพี่น้อง นะครับ เจ้าไอ้ว่า ไปจัดระเบียบให้มันถือบัดนี้ เอาจัดหนักเลยพี่น้องเพิ่นว่า นะครับเนาะ นะครับ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่หก หกหนึ่งหกสองหกสามหกแปด เสียดายหกหนึ่งหกสองพี่น้องหกหนึ่งหกสอง โอ้สุดยอดพี่น้องเอาไหมไปกันต่อ พี่น้องสู้ๆกัน นะครับแนวทางมาดีแต่ลาวเขาจับคู่ไม่ถูกวาง ไม่เป็นระบบบอกใส่ไง มาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องนะครับมาดูเจ๊อ้อยจับคู่ เดี๋ยวจะรู้ว่า จริงหรือไม่จริง นะครับมาเบิ่งเราจับคู่ว่าจริงหรือบ่จริงพี่น้อง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด นะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ นางเอกทางช่องก็ว่าได้ นะครับ ของนางเอกทางช่องพี่น้องบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเราเก่งเราแม่นถ้าเบิ่งเลขละเลขรัฐบาลไทยของเราพี่น้อง ยกโปเลยจังสี่ถ้าติดตาม พี่น้องเอามาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องชุดที่สอง นะครับ แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นะครับพี่น้องนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องมักกะจัดเด้อ ขัดก็ผ่าน นะครับนี่คือแนวทาง นี่คือแนวทางสดสวยพี่น้อง วันที่สิบสี่วันจันทร์ได้พี่น้องได้เมษาสองห้าหกแปดนะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้องวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดได้พี่น้องได้ จับคู่ให้พี่น้องเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดพี่น้อง แปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าพี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางเอกทั้งช่องเขาได้พี่น้องเด้อ ของเจ๊อ้อยพี่น้องฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันอ้าวขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ